สวัสดีครับบรรดาแฟนคลับน้องยูกิที่รักทุกท่านได้เวลาก็มาพบกัน วันนี้น้องยูกิภาคกลางวันว่างนะครับ ส่วนกลางคืนนั้นทราบว่ามีงานอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ได้พัก 2-3 วันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากกับการดูแลร่างกาย ได้กลับบ้านไปสูดโอโซนที่ไร่นา ได้ทำบุญอีกต่างหาก ที่สำคัญคือได้ส่งพี่ชัดเข้าห้องบันทึกเสียงนะครับ ฝากงานวันที่ 30 ตุลาคมนี้นะครับ เป็นงานพบปะสังสรรค์ทานข้าวกับน้องยูกิและทีมงาน มีบัตรไลฟ์สดและบัตรหน้างาน พร้อมอาหารและเครื่องดื่ม สถานที่สวนรถไฟอยู่ฝั่งสวนจตุจักร ร้านพลอยนารี งานนี้ใช่ว่าจะมาเฉพาะน้องยูกินะครับ มาทั้งทีมงานเลยทีเดียว เต็มวงแสดงสดแดนเซอร์สวย พร้อมการแสดงอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมมาให้กำลังใจกันนะครับ มาทานข้าวด้วยกัน ติดต่อได้ที่ยูกิเพ็ญผกาแฟนเพจ บรรดาแฟนเพลงแฟนคลับ FC น้องยูกิอยู่ใกล้อยู่ไกลก็มาให้กำลังใจกัน ถ้ามาไม่ได้ก็จ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่งที่นี่ชมไลฟ์สดกันไปนะขอรับ หากพูดถึง meeting แฟนคลับก็คือการนัดพบกันระหว่างแฟนคลับของตัวเอง และศิลปินดาราที่เขาชื่นชอบ เป็นการนัดรวมตัวกัน meeting ศิลปินดาราถือว่าเป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ภายในงานก็จะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน และอาจจะมีการแจกรางวัล ชมการแสดง แลกเปลี่ยนสิ่งของที่ระลึก มีทานอาหาร มีสัมภาษณ์ศิลปิน และสุดท้ายก็ถ่ายรูปด้วยกัน ส่วนมากรูปแบบงาน meeting ศิลปินดาราก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะครับ จะไม่ใช่งานคอนเสิร์ตจ๋าจนเกินไป แต่มีเพลงมาให้ฟัง ไม่แน่ครับงานนี้น้องยูกิอาจจะได้ฟังเพลงใหม่จากพี่ชัดก็ได้ วันนี้แอดมินมีสิ่งดีมาฝากนะครับ การเตรียมตัวเป็นศิลปินที่ดีทำอย่างไรบ้างหนึ่งก็คือการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับโอกาสอยู่เสมอ บอกได้เลยครับว่าเราไม่สามารถเคาะประตูแห่งโอกาสโดยที่ไม่เตรียมตัว ทุกคนต่างโหยหาโอกาสดีๆ โอกาสได้พิสูจน์ตัวเอง โอกาสได้แสดงศักยภาพ โอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆ ต่อให้โอกาสมาถึงแล้ว แต่เราไม่มีความพร้อม ประตูแห่งความสำเร็จไม่เปิดรับคุณอย่างแน่นอน ข้อที่2อย่ารอคอยคนอื่นมาทำให้ ถ้ามีอะไรที่คุณทำได้ด้วยตัวเอง ก็ทำมันเสียเลย พูดง่ายๆ โอกาสไม่มาหาเรา เราต้องไปหามัน แม้ว่าจะถูกปฏิเสธจากค่ายเพลงมามากนักต่อนัก เรามุ่งมั่น กล้าเสี่ยงเข้าหาโอกาสอยู่เสมอ ทำให้เราเติบโตและมีประสบการณ์มากขึ้นนั่นเอง ข้อที่ 4 ก็คือตั้งใจทำงาน ตั้งใจทำงานอย่างจริงจังนะครับ ถ้าอยากจะให้คนรู้ว่าเราเป็นใคร มาถึงข้อที่ 5 เราเป็นตัวของตัวเอง เรารู้ว่าเราเป็นใคร คือใคร และรู้วิธีที่จะถ่ายทอดตัวเองออกมา ให้คนได้รู้จักอย่างไร เป็นตัวของตัวเองนะครับ ข้อที่ 6 อย่ายึดติดกับคำวิจารณ์มากจนเกินไป ไม่ใช่ทุกคนที่จะรักคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้ว ไม่ใช่ทุกคนที่จะชื่นชอบคุณ รักคุณ แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่จะทำให้คุณหยุดทำในสิ่งที่คุณรัก อย่ายึดติดกับคำวิพากษ์วิจารณ์มากจนเกินไป การเป็นศิลปินดังข้อที่ 7 ก็คือฝึกฝน ฝึกฝน และฝึกฝน เมื่อคุณอยากประสบความสำเร็จในงานที่คุณทำ คุณต้องฝึกฝนทักษะ ใส่ความตั้งใจลงไป ใส่ใจลงไป ทำมันทุกวัน จนในที่สุดความสำเร็จจะมาเยือนเราอย่างแน่นอน การอยากเป็นศิลปินทุกวันนี้ต้องเพิ่มข้อที่ 8 เข้าไปนะครับ นั่นก็คือ หาความสนุกและความสุขในสิ่งที่เราทำ ไม่ว่าเราจะทำอะไร ถ้าอยากให้ประสบความสำเร็จ อย่าวิ่งไล่ตามเงิน ให้วิ่งไล่ตามความฝัน ความสุขความสนุกก็เกิดขึ้นอย่างแน่นอน เมื่อเราประสบความสำเร็จแล้วคำว่ามี พออยู่พอกินก็จะตามมา ลองนำวิธีนี้ไปปรับใช้นะครับสำหรับน้องๆ อยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเป็นศิลปินดารานักร้อง นักแสดงทั้งหลายใช้ได้ทั้งนั้นแหละ นำสูตรนี้ไปใช้ได้เลย มาถึงช่วงของฝากจากใจแอดมินวันนี้บอกว่า อย่าเอาความรู้สึกของคนอื่น มาเป็นภาระชีวิตของเราเลย ลำพังความรู้สึกของตัวเราเอง ก็เป็นภาระชีวิตมากพออยู่แล้ว ปล่อยวางบ้าง แบกทุกอย่างมันก็เหนื่อยนะ ความรู้สึกของใคร ใครคนนั้นต้องรับผิดชอบเอง หากเรายังดูแลความรู้สึกของตัวเองให้ดีไม่ได้ แล้วจะดูแลความรู้สึกของคนอื่นได้อย่างไร กำลังใจมีไว้แบ่งปัน ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป วันนี้จากลาแล้วนะ โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ